ขี้ฟานอันนี้นี่นี่จับขึ้นมานี่นะพี่น้องดิคือหมักโคมเนาะแล้วก็นี่มันขี้นี่นะ ดิ อุจจาระใหม่ๆเลยนะมันหากขี้เมื่อกี้ซอยๆเนาะ แต่ว่าเขากล้าปีนี้รู้สึกว่าแบบ มาแล้วก็มันก็เห็นนาๆแบบนี้นะมาซอกทำมาหากินนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆเลยก่อนที่เราจะจวบแนวอยู่แนวกินนี่โหลำบากพาเฮ็ดเลือดเนาะ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องก็ มาเจอกันตอนสวยเนาะก็คือนุ่นก็ได้ย่างจากเฮือนมาเนาะมาฮอดนานี่ก็เป็นเวลาตอนสวยเลยเพราะว่าเฮามานานี่ก็ค่อนข้างอยากสวยหน่อยนึงตั้งแต่อยู่เฮือนพุ่นแล้วแหละแต่ว่าก็ตั้งใจอยากมาเบิ่งข้าวกล้าเด้เพราะว่าก็บ่ได้มาเบิ่งดนเนาะ ก็สิมาเบิ่งข้าวกล้ารถพาพี่น้องเนาะไปซอกอยู่หากินเพราะว่ามื้อนั้นก็คือ อืมแมงไม้เนาะ มื้อนั้นก็คืออันเข้าไปซอกเฮ็ดเนาะก็ได้บักหลายๆเนาะแล้วติดใจอยู่แล้วก็อยากไปอีกหั้นน่ะบ่แน่ใจว่ามัน สิกายยามแล้วบ่เนาะเพราะว่าเฮาก็ตอนเฮาซอกมันก็อยากดนแล้วเนาะซอก ได้จักมื้อวะลืมละ เนาะมันก็อยากดนแล้วบัดนี้เฮาก็เอาไปกินมันก็แซ่บแซ่บเนาะพี่น้องก็เลยติดใจมื้อนี้ก็ว่าสิพาพี่น้องหั่นไปเบิ่งนาไปเบิ่งงัวโลดไปซอกอยู่หากินอยู่ป่าพุ่นแหละแต่ว่ามาก็อยากสวยนิดนึงเนาะพี่น้องก็เลยแบบห่อข้าวมาฮอดกลางทางอะอยากกินข้าวมาแวะกินข้าวอยู่บน สายน้ำที่แบบว่างามๆใกล้ๆติดกับนานี่แหละเพราะว่าทางนั้นก็จะเป็นนาของเราแล้วเนาะก็เลยแบบมาแวะกินข้าวอยู่นี่นี่พี่น้อง ข้าวของเราก็มีไข่เจียวเนาะ คั่วไข่กับอันหมักหมักเผ็ดแล้วก็หมักม่วงเนาะหมักม่วงอยู่สวนเอามาก็บ่มีหยังหลายก็ว่าสิ มานั่งกินข้าวอยู่นี่ก่อนก่อนที่จะเข้าไปนาพู้นเนาะโอ้มีแมงบักหลายนะเขาเลี้ยงอัน งัวควายอยู่ใกล้ๆเนาะมีแมงหลายเดี๋ยว มาลงมือกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวสวยนำกันเนาะ นี่ ข้าวปั้นบักใหญ่ๆเนาะ คั่วไข่ ใส่ใบ มะระ บ่แม่นคั่วไข่ใส่ใบ ใบผักเน่าอะนะ <laughs> นี่มาเด้อกินข้าวสวยนำกันพี่น้อง ฟังเสียงน้ำเนาะกินข้าวแล้วก็ฟังเสียงน้ำแบบธรรมชาติสุดๆเบื้องข้างหลังก็จะเป็นป่าไม้แบบเขียวๆเนาะ อืมอร่อย อืม มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวแล้วนี่ก็จะได้เข้าไปเบิ่งอัน ข้าวก้ากับเบิ่งงัวอยู่อัน นาพู้นแหละแล้วก็กินรวดไปส่งอยู่หากินเนาะแล้วก็ตอนนี้หิวข้าวก็เลยมานั่งกินข้าวก่อนพี่น้องมาเด้อกินข้าว นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือ กินข้าวแล้วเป็นเที่ยงหัวอิ่มอิ่มเพราะว่าอยู่ป่าจังซี่เนาะกินอย่างกระแซบเนาะห่อข้าวมาหน่อยนึงเนาะซ้ำนี่ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปนาแล้วเนาะพี่น้องไป อืม พี่น้องเอ้ยมาเนาะ บางมือก็แดดแห้งแห้งเนาะกะบ่ได้แดดแบบฝนสิตกขนาด แดดประสดเขา <laughs> บางมือก็แบบมากับบดแท้บดว่าโอ้ยากบ่งามนะพี่น้องเด้ ต้นกล้วยก็เริ่มงามแล้วโอ้ยนี่เขาบอกอีแม่ แม่ว่าเพิ่นซอกเขาบอกอีตายอีล้มอีตายมาเนี่ยโอ้ยเนาะสิได้เอากลับให้เพิ่นในตอนแรงนี่ ไม่เท่านี้เนาะ ไปทิ่มแล้วว่าไปซอกเอาแถวว่าไปซ่อน โอ้ต้นกล้วยแถวนั้นเริ่มงาม แม่พี่น้องมาฮอดเขาก็จะมาเบิ่งเขากาก่อนโอ้เขากาบ่งาม โอ้เขียวดีขนาดเลยพี่น้อง นี่ ต้นก็บ่งามเนาะ ป้าโถ ปกติแล้วเฮาหว่านกาปีกายยังบ่ได้งามขนาดนี้นี่ โอ้ยไก่พอเด้อปลูกนาปีนี้นะปีกายไปเป็นโลเต้ของคนอื่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเนาะมาฟ้าลมบ่งาม เห็นแต่แบบซอยๆเนาะ แต่ว่าเขากล้าปีนี้รู้สึกว่าแบบ มาแล้วก็มันก็เห็นนาๆแบบนี้นะปีกายนี่ บางๆแล้วก็จนว่าเจ้าของมันก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันสิบ่พอแต่ก็บ่คิดว่ามันสิบ่พอหลายขนาดนั้นน่ะนะพี่น้อง ดิ โอ้ งามสุด เย็นอีกโอ้ยมาเบิ่งเขากล้านะจมมาแดดเดี๋ยวนี้ฟ้าบดแล้วพี่น้องมันกะบ่ได้แต่ละมื้อนะบางมื้อแบบว่าแดดแห้งเฮียงแล้วฝนตกมื้อแล้วแบบฟ้าบดจังซี่น่ะนี่นุ่นมานี่ก็มันก็อยากทรายได้แต่ว่ามาบางจุดหันแดดแห้งบางจุดหันฟ้าบดบางจุดมากับฝนฟอยอยู่ลุ่มเนาะ กะบ่ได้ยามนี้คือมันฤดูฝนนะมันปรับเปลี่ยนกันบ่ทันเลยตอนนี้คือนุ่นก็สิพาพี่น้อง ย่างขึ้นมือเทิงพู้นแหละไปเบิ่งงัวเบิ่งหยังแล้วก็ลด ไปซอกแนวอยู่แนวกินอยู่ปากแกอยู่เทิงพู้นแหละพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือเฮาก็พากันเข้ามาในป่าลึกแล้วเนาะก็จะเป็นแบบนี้แหละที่จริงอันตอนตอนเฮาจะเข้าอยู่ป่านี่คือแบบโอ้ป่าป่าลึกมันต้องตึบแท้ตึบว่าที่จริงมันก็บ่ได้ตึบขนาดนั้นเนาะอยู่ในป่าคือมันก็แอบแบบว่าอยากเปลี่ยนหน่อยนึงก็มีตึบมีเปลี่ยนไปเนาะบนตึบก็มีบนเปลี่ยนก็มีแต่ว่ามื้อนี้ ก็คือเก่าเนาะพี่น้องเฮาก็จะได้พากันโละซอกเฮ็ดเนาะคันว่าจวบก็ถือว่าเฮาเป็นคนหมานคันบ่จวบก็ ก็เรื่องปกติเนาะเขาอันวิธีทำมาหากินอยู่บ้านเฮาบางมื้อเฮาไปเฮาก็หมานเฮาได้หลายบางมื้อเฮาก็บ่ได้เลยก็มีเนาะแต่ว่าคันว่ามื้อนี้ขอเป็นคนหมานก็แล้วกันเนาะไปซอกมื้อนี้ไปพี่น้อง พ้าโถนี่บ่งามเนาะเด็กไปปลูกเนาะโซอยู่เฮือน อืม แถวนี้มีปลานอด้วย โอ้ โอ้ยดิ พี่น้องจวบเฮ็ด ดิ โอ้โห นี่มาอยู่ สลึกลับเลยนะ นี่ไม่ได้ซองดอกเลยเนาะ งามงาม เฮ้ แบบอยู่ไกลแบบ เห็นว่านุ่นดำแล้วก็เฮ็ดแดงดิ โอ้ยใส่ถุงแบบนี้ยันแตกเลยเนาะ อยู่ในป่าจังซี่เนาะ คนอยู่ในหมู่บ้านนุ่นบ่แม่นแต่นุ่นได้ที่ออกมาทำมาหากินมาซอกแนวอยู่แนวกินอยู่ป่าพี่น้อง เบิ่งให้ตามนี่นะคือเจ้ามาขุดแบบเป็นอ้นเป็นหนูอย่างกับขุดอยู่กลางป่าจังซี่แหละเด้ พังหมดเนาะ ย่างเลาะตามนี่แหละ โอ้ ตึบเนาะแถวเฮามานี่เป็นป่าผักกูด เขาจะขึ้นไปอยู่เทิงพู้นแหละ โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตึบแม่นบ่ การมาซอกทำมาหากินนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆเลยก่อนที่เฮาจะจวบแนวอยู่แนวกินนี่โหลำบากสุด เมื่อยอีกย่างเนาะ เลาะตามนี่บ่อุ้ย เมื่อยโอ้ บนนี้เห็นคุดอีกแล้วพี่น้องดิ โอ้ดิ ดิ มันสูงยังเนาะคุดยังเนาะ คุดอยู่นี่อีกแล้วดิ คุดใหม่ๆพี่น้อง โอ้ โอ้นี่มีขี้ โอ้ หรือว่ามันบนฟานอยู่อ่ะขี้ฟานได้นี่ ดิ เนาะ ดมขี้ฟาน เด็ก คือมากอันนั้นแม่นขี้ฟานได้น้องจือ ว้ามันกินอันมันโลกคุดมันกินอยู่ลุ่มหันเห็นกินอันมันมันปลาโอ้สงสัยอยู่แถวใกล้ๆนี่เนาะย่านนี่ตอนนุ่นย่างมาเนี่ยอยู่ลุ่มหันเห็นบ่อนอันขุดแล้วก็เคลียร์สองบ่อนเนาะนุ่นคิดว่ามันน่าจะเป็นหนูแต่ว่ามาบนนี้แฮงใหญ่ดิมันขุดบนนี้บักใหญ่ๆ เรามาเห็นอัน ขี้ฟานอันนี้นี่นุ่นจับขึ้นมานี่นะพี่น้องดิคือหมักโคมเนาะแล้วก็นี่มันขี้นี่นะ ดิ อุจจาระใหม่ๆเลยนะมันหากขี้เมื่อกี้พูเนาะเดอันนี้อันเก่านี่พี่น้อง โอ้แสดงว่ามันบนมันพักอาศัยที่อยู่นี่ โอ้ย่างมาจนบ่ฮู้ว่าตัวเองมาป่าลึกขนาดนี้เนาะ จึงมีฟานนี่คันว่ามาอันป่าธรรมดาบ่มีดอกฟานย่างรู้จังซี่นะพี่น้องก็เบิ่งสังเกตนี่เด้บักตึบๆเด้ ป้า โอ้พี่น้องตกใจเลยนี่ มันยังจวบฟานซ้ำแม่นฟานสิไล่เฮาหรือว่าจังใดวะบ่เคยจวบจักเทื่อ ย้านเลยเนาะ ไปพี่น้องไปโตไปโซกเฮ็ดเนาะจวบจวบฟานค่ะเวนเนาะเปฟานเมื่อเฮือน โอ้เดี๋ยวมันไม่เฮ็ดอัน เฮ็ดดำนะน้องเดี๋ยวมันสลายแบบนี้หมดอ่ะ มันกลายแล้วเอามาในทันเนาะ โอ้ดิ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  จวบเฮ็ดแดงพี่น้องนี่ ป้าจังซี่มันก็ลุออกเนาะ โอ้ย่านเด้ จังซี่นี่คัน เนาะ มากันมาคนเดียวนี่ย่านแห้งย่านคนนี้โอ้อันนี้มันเฮ็ดหยังเนาะ เด้พี่น้อง โอ้นี่มีเห็ดแดงนำ เห็ดน้ำหมากออกน้ำแถวนี้ มีเห็ดหลายชนิดเนาะที่ออกเพราะว่าอัน ยามนี้ก็คือมันเป็นฤดูฝนแล้วก็เป็นยามที่แบบว่า อันเฮาซอกอยู่ซอกกินตามฤดูกาลพอยามนี้ก็จะมีเห็ดเนาะหลายชนิดเกิดขึ้นตามภูตามผาแบบนี้แหละคะแนนแต่ว่าเฮามันมาซอกแต่ว่าคันเฮาบ่มันบ่สร้างว่าเนาะ โอ้นี่ โอ้ โอ้พี่น้อง นี่ เห็ด โอ้ นี่ โอ้พี่น้อง พอหมดหลายดิ ดิ โอ้โห ทำนี่เห็ดมันนะโอ้ ดิโอ้ ทำนี่แม่นหมดดิ พี่น้องพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง ตามนี้แม่นหมด นี่ พอถูก นี่ โอ้นี่นี่มีอย่างไรโอ้ นี่ พี่น้อง พอ ถูกถูก นี่ พาเห็ดเลือดเนาะ นี่ เก็บเลยได้นี่เก็บเลยได้ พุ่นทั้งพุ่นกับเมียนอยู่ในป่า เก็บพี่น้องเอ้ยเก็บเก็บ นี่ โอ้อันนี้อยากแก่อยากแก่ยังซี่เอาบ่เอาเนาะเพราะว่าจะเก็บมากินนะเขาเอาอันอ่อนอันที่แซ่บแนวไรแซ่บเก็บแนวนั้น โอ้จนสั่นมึงเบิ่งมือนี่ เอ๊ะ <laughs> บ่ค่อย นั่นสั่น น้องเอ้ยเก็บเก็บอีกแล้ว ดิอยู่นี่กับเมียนเลย ดิ นี่นะ โอ้ย พังพอดี เป็นจุ่ม โห ได้บักหลาย เดี๋ยวมันจะตีธงใส่เนาะ เพราะว่าเอาเป้จังสิมันจะมุนหมดแหละ ตอนตอนกลับเขาก็เอาจะแบบเอาจับจับมือนะ พยายามมันแตกมันมุน นี่ โอ้ยหมุนหมดละ ย้อนตัวเองด้วยเนาะ โอ้ยตื่นเต้นสั่นเลย โอ้มันจะใหญ่ไหมนะ ดิพี่น้อง ดอกใหญ่แบบอวบๆจังสินะ โอ้โห เนาะ โอ้ยวางลงนี่ นี่ ยังมีเป็นคูอยู่เลยนี่ เนี่ย นี่แก่เลยนี่ไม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 ่ปุกจังสินะ อืม แกงสดน้ำเนาะแซ่บๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยอันแก่นี่ โอ้ดิพี่น้องดิมันบุออกดินจังซี่เลยได้ ดิฟ้ามันอยากออกนะแต่มันออกมากับแบบถึกเน็บเนาะสลายหมดแล้ว ดิอันนี้ก็ยังงาม ออกมากับบ่หลายมือเลยเนาะเฮ็ดนี่สามสี่มือก็เน่าละ คันว่าบ่มาจวบจังซี่ก็บ่ได้กิน โอ้นี่พี่น้อง สูงขนาดเลยนี่ โอ้ โอ้ยแต่กล้องเอ้ยเหยียบเฮ็ดเหยียบเองอย่างเบิ่งเด้อเด้อ เหยียบเนาะ โห ดอกใดก็แบบ อวบๆอิ่มๆใหญ่เนาะแต่ว่าอันใบไม้อะนะปก มันก็บุสุดเลยอยากออกเนาะบุพื้นดินออกมาเจอใบไม้ปกตึง โอ้ เดี๋ยวน้อง ดิน้องเบิ่งนี่ความมันอยากออกมาน่ะ บุพื้นดินออกมาเจอใบไม้เจออันนี้ปก ก่อนสิออกมาได้ ก็บ่แม่นง่าย งามๆเนาะอวบๆมัน นี่ งามงามพี่น้องเอ้ยนี่เนาะพี่น้องเฮ็ดนะ อ้าโถอวบๆเนาะ มีหลายหลายเนาะยามนี้ก็คือแบบอาหารการกินตามฤดูกาลเนาะ คันเราบ่มาซอกสิบ่ได้กินแหละ คนอื่นมาซอกคนอื่นจวบเนาะ อยู่บ้าน อยู่บ้านพี่น้องทางฝั่งไทยได้กินแล้วบ่เฮ็ด เลือดเฮ็ดแดงเนี่ยนะเฮ็ดน้ำหมากเนาะ นี่ อ๋อดอกสวยๆเนาะ เฮาก็เก็บเฮ็ดอยู่เทิงหั่นน่ะ หมดแล้วเนาะอยู่บริเวณอ้อมแอมนี้เฮาก็เก็บหมดแล้วเนาะก็ได้หลายหลายแต่ว่าอันนี้นุ่นอาจจับมาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงก็คือเป็นเห็ดเลือดเห็ดน้ำหมากเนาะก็คือแบบ แซ่บแห้งแกงเทื่อแล้วติดใจเนาะเทื่อนี้มาซอกอีกคิดว่าน่าจะบ่มีแล้วแต่ว่าก็ยังมีอยู่เนาะแต่ว่าส่วนหลายก็มันก็อยากแก่แล้วแล้วก็อยากเน่าเปื่อยไปตามอ่าที่มันออกดนเนาะบางเทื่อมันก็ออกสอง สาม สี่ ห้ามื้อก็บ่สร้างว่าเนาะนี่ พี่น้องก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็เกือบว่าเต็มถุงนั่นแหละนี่ หลายอยู่เนาะ เอ๊ะแต่ว่าเขาสิได้จับได้เอากลับนี่นะเพราะว่า มันสิมุนเนาะนุ่นก็คิดว่าเออมันมาเนี่ยย่านสิบ่เจอเพราะว่าอันเฮามาเทื่อแล้วอันก็โดนแล้วหั้นนะ แต่ย่านสิมาก็สิบ่ได้บ่ได้กินแล้วยามมันสิกายแต่ว่าบางเทื่อมันก็ออกไวบางบางจุดก็ออกช้านะเฮามาก็ยังจวบอยู่ก็ยังได้กินอยู่เนาะพี่น้องถือว่าเฮามีบุญได้กินแนวแซ่บๆจังซี่เนาะมื้อนี้นุ่นก็สิได้กลับเฮือนแล้วพี่น้องเพราะว่าก็ค่อนข้างอยากแลงแล้วประมาณน่าจะประมาณสี่โมงได้แล้วบ่เพราะว่าแมงก็มีแมงคบป้าก็หลายเนาะว่าจะไปซอกต่ออยู่แต่ว่าบ่ไหวนำแมงอันแมงไหม้หั้นนะมันมาคบหลายโพดแล้วก็เลยว่าสิพากันกลับเนาะ ตอนนี้คือนุ่นก็สิได้ ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาซอกอยู่หากินตามธรรมชาติอยู่บ้านเฮาเนาะก็ตามฤดูกาลฤดูกาลอ่าฤดูฝนจังซี่ก็ได้กินเห็ดได้กินแนวอยู่แนวกินที่เฮาปลูกเนาะคันว่าฤดูร้อนเฮาก็ได้ไปอัดคอนซอกแนวอยู่แนวกินตาม ห้วยเนาะพี่น้องก็ถือว่าเฮาหากินหาอยู่หากินตามธรรมชาติติดพันกับธรรมชาติอยู่ บนดอยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับตากล้องตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิกลับเฮือนกันเด้อบ๊ายบาย